แม่ครัวทำอะไรต่อครับ
ไก่กระเทียมค่ะ
อ๋อ อันนี้อยู่อันนี้สุกแล้ว
เดี๋ยวเตรียมปรุง
เตรียมปรุง กระเทียมเหรอครับ
กระเทียม ใช่อันนี้รวน
อันนี้ที่เราจะเอาไป เป็นโรงทานสัญจรใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เตรียมทำเพิ่มค่ะ
โอเคโอเคอันนี้นะครับแม่ครัวนะครับ นะครับ
อันนี้น็อตนะพิธีไม่มาพิธีมา
นะครับตอนนี้ก็ พวกเรากำลังช่วยกันนะครับ
มีใกล้กว่านี้เปล่า ไม่เอาไกลอ่ะ
อันนี้ นะครับก็ช่วยกันแกะไข่นะครับจำนวน200ฟอง นะครับก็ยังได้ไม่ครบ นะครับยังได้ไม่ครบ นะครับตอนนี้เรา ของกำลังเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปแจกของนะครับที่ถนนราชดำเนินนะครับ นะครับน้องๆแล้วก็เข้ามาแล้วหลายๆคนนะครับ ช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อย นะครับ แล้วก็ นะครับ นี่ก็ขอบคุณพี่ทองด้วยนะครับพี่ทองเข้ามาช่วยครับผม ช่วยกัน สองล้อนะครับไม่แบ่งแยกไม่จำกัดซีซีนะครับเราเน้นทำกิจกรรม แบบนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ร่วมนะครับมีส่วนร่วมบริจาค มานะครับ ของทุกอย่างก็เราได้เตรียมตัวนะครับตอนนี้เราก็ ใกล้จะปล่อยขบวนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ถนนราชดำเนินครับผม นะครับตอนนี้เราเจอผู้สัญจรนะครับ นี่ก็อยู่ในใต้สะพานนะครับ มา พี่ๆเอาข้าวมาให้เอาข้าวมาให้
ขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับผม
ขอบคุณพี่รับรวยครับ
ครับผมครับครับ พอไหมครับพี่ครับครับผมครับผมครับครับดีครับ เอานะครับใครจะแจกกันเลยครับเอามา น้ำของใครมีน้ำเอาน้ำให้ เอาขนมมาพยายามเปิดถุงไว้พยายามเปิดถุงไว้นะครับ ครับตอนนี้เรามาแล้วนะมาแจกแล้ว พยายามเปิดถุงไว้นะครับพยายามเปิดถุงไว้นะเปิดถุงไว้นะจะได้เร็วไม่ช้านะครับไม่จอดให้รถติดนะครับ โอเค อันนี้ครับข้างหลังได้ครับน้ำขนมมีครับขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ ตรงไหน ลง มีตรงไหนไหมใครเห็นเลยตรงไหนแจกได้ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเลย แยกหน้าแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับนะแยกหน้ายูเทิร์นกลับนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเลย ช่วยกันช่วยกัน
อยากให้ลุงคนที่มองอยู่ด้วย
อย่างเงี้ย นะ บอกลุงกินข้าว ขอข้าวหน่อย ไปเร็วเร็วอ้าวมีคนหนึ่ง เอาตรงไหน โอ้
มา
อ้าวไป
ไหน กินข้าวกินปลากันหรือยังพี่ สวัสดีปีใหม่พี่ๆครับผม โอ้ย ทานข้าวหรือยังฮะ สวัสดีปีใหม่ครับผม โอ้กินให้อิ่มนะพี่นะขอบคุณครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ก็อย่างนี้นะก็อย่างที่บอกเราก็จะเน้นเร็ว นะเราก็คือหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับก็จะมีอะไรก็ส่งสัญญาณอย่างถ้าตามเห็นใครก็บีบแตรแล้วก็ยกมือได้เลยนะช่วยกันช่วยกัน นะครับเนี่ยของพยายามกระจายเปิดไว้จะได้เร็ว
พี่วนฝั่งนู้นเลย
ไม่เดี๋ยวไปวนแยกหน้าวน
เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ
นะครับตอนนี้เราก็ โรงทานสัญจรนะครับของนกป่านะครับตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ถนนราชดำเนิน ก็ทีมมอเตอร์ไซค์นะครับ หน่วยเคลื่อนที่เร็วของนกป่านะครับ ฝ่ายกิจกรรมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว หมดเลยพี่ นี่นะครับ จุดนี้ นี่นะเตรียมซ้ายเลย นะครับน้องเดินมานะครับ
สู้ตายค่ะ
สู้ตายนะนี่มา มาครบทุกคนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ นะครับตอนนี้เราก็ มุ่งหน้านะครับอยู่ตอนนี้เราอยู่ถนนราชดำเนินนะครับโอ้ช่วงนี้วันนี้ประดับไฟสวยเลย แล้วก็ทีมงานหน่วยขึ้นเคลื่อนที่เร็วนะครับของนกป่านะครับตอนนี้ก็ไล่ นะครับ
มาค่ะรับข้าวค่ะ ป้าป้า ป้ามานี่จ้ะ ถ่ายรูปได้ไหม ขอไปให้แฟน
เอาได้เลยครับได้เลยครับได้เลย ครับผม
อ่า
โอเคนะครับตอนนี้เราเจอนะครับคนอยู่เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ไป
พี่ลงเนี่ย รถมา
ครับตอนนี้มี ขบวนนะครับ นะครับ ก็ได้เลยลงจากสามารถลงจากได้เลยลงจากได้เลย ไปนะครับ ลงจากได้เลยนะครับ ไปนะครับไป โอเคโอเค เสื้อผ้า การเสื้อจาก อ่า
แจกมา
มีเสื้อผ้ามาด้วยนะครับมีเสื้อผ้ามาด้วย
รถพี่นุ๊กรถพี่นุ๊กใจเย็นพี่เดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคครับผม นะครับ นะครับมาร่วมบุญกันนะครับก็เงินทุกบาททุกสตางค์ของเพื่อนๆนะครับเราได้ แสดงความ จำนงนะครับจากเพื่อนๆนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับวันนี้เรามาถึงถนนราชดำเนินแล้วครับกับพวกเราทีมงานนกป่านะครับก็ นะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าบางส่วนที่นำบริจาคนะครับ ยังมีผู้คนที่รอการช่วยเหลือนะครับ คนเหมือนกันอย่าไปมองว่า ทำที่ไหนก็ได้นะครับ แต่มองว่าทำที่ไหนก็ได้ นะครับสามารถทำได้ทุกที่ นะ เราไม่ทำคนอื่นก็ทำเราไม่คิดคนอื่นก็คิดขอบคุณครับนะครับวันนี้นะครับ เป็นของแห้งนะครับใครมีน้ำมีอะไรอีกไหม ครับ แล้วก็
ได้ของแห้ง
ไป
อันนี้เหลือแต่ของแห้งแล้วนะคะ ได้ จำไม่ได้แล้วได้แล้ว 3 คนมีแต่นี่แล้ว
มีของใครอีกไหมมีใครอีกไหม
แห้งก่อนนะคะ
อาหารแห้งสามารถเก็บได้นะครับอาหารแห้งสามารถเก็บได้อีกนะครับครับผม
พี่คะมีลูกชิ้น มาตั้ง10 บาท
มันเท่าไหร่เนี่ยนะ มีลูกชิ้น
ค่ะเหลือ800เอง
ติ๋มมีลูกชิ้นเหลือ800เอาไหม
มีคนยังไม่ได้ไหม
มีลูกชิ้นใครเดี๋ยวเรามารวมกันเอาลูกชิ้นเหมาเลย
มีขนมไม่ลองพักก่อน
ฮะ
มีใครไหม
มีใครจะรวมไหมลูกชิ้นเหมาเลยไหม800 บาท รวมไหมรวมไหม จะรวมตังเหมาลูกชิ้นไหม800 บาท เหมาลูกชิ้นเหมาลูกชิ้น เดี๋ยวเรารวมกันนะครับรวมกันนะ800 บาทนะครับ
นี่ให้ก่อนนะคะ
นะครับตอนนี้เราก็เหมาลูกชิ้นนะครับ
วันนี้ลูกชิ้นนะคะเจ้าภาพใจดีนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
ใจดีนะจ๊ะ
ครับผม เอานะ เราเดี๋ยวเรา รวมกันนะคนละเล็กคนละน้อยนะเหมาลูกชิ้นแจกเลย800 บาท ตอนนี้รวมกัน
อันนี้ได้500
เอาให้ได้พอดีเราไม่เกิน
ตามศรัทธาได้ใช่ไหม
ตามศรัทธาใช่ โอเค
โอน
ไปคุยกับเจ๊เลยคุยกับเจ๊เลย น้อย ไปรวมสมทบกันเพราะว่าเหมาลูกชิ้น800 บาทกันไป แล้วแจก เหมาเลย ตอนนี้นะครับเราจะรวมกันให้ได้800 บาทนะนอกเหนือจากเพื่อนๆที่บริจาคเข้ามานะครับก็ตอนนี้พอดีมันมีลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมีลูกชิ้น นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ไปโอเค แบงค์ร้อยมา
โอเค รวมกัน นะครับ
เตรียมย่างขอย่างไว้แล้วเหร
ย่างไว้แล้วนะครับก็
จับกันเลย
ครับ
คนละกี่ไม้พี่
อ๋อคนละหนึ่งไม้ ลูกชิ้นคนละหนึ่งไม้ก่อนนะครับ
ก็ได้มาแจก
ช่วยกันครับช่วยกัน ไปช่วยกันครับผมครับผม
ส่งท้ายปีเก่าเด้
ครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับ
อ ปีใหม่ทุกท่านครับ
ขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ ไป ช่วยกันแจก ไปช่วยกันแจกน้อยไป ช่วยกันแจก มา อันนี้
ทุกคน
อันนี้นอกเหนือนะครับนอกเหนือจากเงินบริจาคนะครับอันนี้เรารวบรวมกันเองนอกเหนือจากเงินบริจาคนะครับเดี๋ยวพี่น้อยเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็พี่น้อยก็ใจดีเหมือนกัน นะครับ
คนละ4-5 ไม้
นะครับถนนราชดำเนินนะครับตอนนี้ก็ พอดีมีร้านขายลูกชิ้นเราก็เลยเหมาเลย <coughs> นะครับทีมงานนกป่านะครับรวบรวมกันนะครับเหมาลูกชิ้นแจกเลยนะครับใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะวันนี้แจกลูกชิ้น
แล้วก็
ข้าวเราหมดแล้ว
หมดแล้ว
ตอนนี้เรารวบรวม
เงินบริจาคของเพื่อนเรามอบให้ กับผู้ยากไร้นะครับหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ เราก็มาเจอร้านลูกชิ้นก็เหมา กันไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
เงินบริจาคของเพื่อนเราทำให้หมดแล้วนะครับอันนี้
แล้วเนี่ยใส่ถุงแจกข้างหน้า
ได้ครับได้เลยครับ หมดแล้วครับ
ไม่ใส่
ยังมีลูกชิ้นเหลือนะเดี๋ยวเราก็เอาไปแจกข้างหน้า ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึก โอเคนะ
ได้รู้สึก
ดีใจด้วยแหละ
ก็เงินทุกบาททุกสตางค์ของเพื่อนๆใช่แล้วก็เราเหมา ทีมงานนกป่าของพวกเราหน่วยเคลื่อนที่เร็วเห็นลูกชิ้นไม่ได้เหมากันไปเลย นะครับ
นกป่าหิวแล้ว
ฮะ
ให้จ่ายเขาอ่ะให้จ่ายตังค์
รับมอบ
หลุดไปลูกๆอีก
หญิงมารับมอบสิ
เป็นไหม
ลองชิมก่อนอร่อยอร่อย
มา ไปรับมอบแม่ค้ารับนะครับ นะครับ ถ่ายภาพไหม มีโอเคครับมีใครถ่ายภาพไหม ครับ
ขอบคุณนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับครับ ครับผมครับ
ไม่ต้องใส่ถุงแล้วตรงนี้เรา
ตรงนี้นะครับ
แจก
ตรงนี้เลยจากนี้เลยไป
ตรงนี้เลยเหรอ
ได้เลยเพราะว่ายังมีอยู่ยังมีอยู่ไม่เป็นไรครับ
เขาทยอย
ได้ทยอยไป ตรงนู้นมีตรงนู้นมี
ให้เขาทำหมูไป